ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้กบพาลุยมาหามิ้มอีกแล้วครับผม มาเจอนี่ครับ คอนเก่าที่ผมเอาครับ ที่ผมตีไปงวดก่อนนู้น นี่มันไม่อยู่ มันไม่ยอมไปไหนครับ กระจับเป็นติดคอนใหม่ แล้วผมจะเอายังไงเนี่ยนะ มันมีน้ำไหม มีอะไรไหม งงครับ บนมีเยอะแยะก็ไม่จับ มาจับดันมาจับยังไง เดี๋ยวผม นี่ครับ เดี๋ยวผมลดคนดูก่อนเนาะ ว่ายังมีน้ำไหม มีรังไหม แป๊บนึงครับ เดี๋ยวลดคนดูครับ โอ้ น้ำสุดยอดเลยครับ ดูว่า แล้วผมจะเอายังไงเนี่ย <laughs> โอ้ย น้ำดู เดี๋ยวผมจะเอายังไง ดูคอนดูยางใหญ่ นี่คอนเก่าครับ ที่ผมตัดครับผม ขยับไปหน่อยเดียวครับ โอ้ย ท้องคอนติดด้วย แล้วคอนใหญ่ด้วย งามดี เดี๋ยวลองดูครับ ลองดูว่าจะตัดได้ไหม อุ้ย แป๊บนึงครับ ครับ วันนี้ลองของใหม่เลยครับผม นี่ ออกใหม่ครับ อันเก่าหาย <laughs> จักไม่รู้ไปไหน มา ลองของใหม่ มันจะตัดได้ไหม โอเค ตัดกันเลยครับ ครับ ได้ออกมาแล้วครับผม โอ้ สุดหลักสุดดีครับ โอ้ น้ำปิดตาดีอยู่ครับ แต่ผมมาดูตอนนั้นรังอย่างใหญ่เลยเด้ แต่ทำไมตอนนี้ทำไมน้อยแท้ โอ้ นี่แม่พญามันหรือเปล่า ผมไม่เคยเห็นสักทีเลยครับ เหมือนจะเป็นแม่พญาเนาะ ผม โอเคเดี๋ยวช่วยให้ไปอยู่ตรงนู้นก่อนครับเดี๋ยวหมดแดงจะกัดก่อน ครับหาผึ้งไม่ได้ครับวันนี้ หา ได้ผึ้งหน่อยรังเดียวครับน้ำบ้านก็พอโอเคอยู่ มาเห็นหนูครับผม มาเห็นจุดหนู น่าจะเป็นหนูครัว นะครับ คุยมันก็ใหญ่อยู่เด้ รอยมันโกยกินแล้วมันกัดกินก็ป่ายานี่ครับผมเดี๋ยวดูกันครับ รอยมันกัดกินโกยกินครับนี่รอยมันกัด ยาที่ตายนี่ครับรอยกัดทั้งนั้นนะครับผม ครับคุยมันครับผม คุยมัน ดู นี่เป็นหนูครัว แม่กับหนูแผงครับผม เห็นเริ่มเลยครับข้างบน รอยมันกัดดู ยามุนเอเล่เลยครับ ใส่ครับผมเดี๋ยวจะค่ำก่อน5 โมงกว่าแล้ว ครับเหยียบปูครับ ดูกันครับ นี่ครับผม ทางมันออกมาครับ โอเค ลุยกันต่อครับ ครับผมรอยมันกินครับ รอยมันคุด กินปูครับ เต็มเลยครับ มันคุดกินปูเต็มเลย ครับผมมาใส่ไว้นี่ครับผมนี่ อยากกินปูจัดปูให้ครับ ตรงนี้ มาดูว่าจะโดนไหม แต่ผมว่ามีรุ่นครับ มันออกมานี่แหละครับผม โอเคไปใส่กันต่อครับ นี่ครับลองใส่อย่างนี้ครับลองใส่โล่งๆนะครับ ดู รอยมันกินครับรอยโกยครับ โกยเยอะอยู่ครับ ผมมาใส่ตรงนี้ครับ โล่งๆเลย ดูมันจะเป็นยังไงครับ คืนนี้น่าจะได้มาย้ำครับผม โอเคครับ ครับคันสุดท้ายเรียบร้อยครับผม ทางวิ่งมานี่ นู่นครับทางมัน ลอยมาอุดรูดเลยครับผม กลับบ้านครับเดี๋ยว กินข้าวกินน้ำเดี๋ยว ตอนกลางคืนมายามกันเนาะ ครับผมกลับบ้านครับ เดี๋ยวค่อยมาตอนกลางคืน ครับผม ต้องขอโทษขออภัยอย่างแรงครับผมอย่างสูงมากครับผม ไปถึงบ่อนดักหนูแล้วครับไปยามครับผม <laughs> ลืมเอาโทรศัพท์ไปครับนึกว่าโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าครับอยู่ในได้ชาร์จก็มาถึงบ้านโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าครับผม โอ้ นี่ครับได้มาตัวหนึ่งครับผม เป็นหนูครัวเนาะนี่ครับหนูครัวครับผม แต่มาหนูได้มาตัวหนึ่ง นี่ฝนก็จะตกแล้วฟ้าแล้วแป๊บแป๊บแป๊บแจักตอนเช้าจะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวตอนเช้าไปรุ่นกันครับนี่ขอโทษมากครับผม พรุ่งนี้เจอกันครับผม คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ ครับอรุณสวัสดิ์ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ พลาดครับเมื่อคืน มาถึงป่าแล้วลืมเอา กล่องมาครับ ชาร์จแบตไว้บ้านครับ แต่ก็มีผลงานอยู่ครับตัวหนึ่งมาคืนครับผมถ่ายดูอยู่ดอก ตอนไปถึงบ้านเนาะ <laughs> ครับผมเดี๋ยวไปลุย กู้กลับตอนเช้ากันเลยครับผม ไปลุยกันเลยครับ ลืมบอกไปครับเมื่อคืนฝนตกครับผม เมื่อคืนฝนตกจากตอนเช้าจะเป็นไงครับ พอยามเสร็จแล้ว เนาะยามเสร็จแล้วก็เลยกลับบ้าน พอไปถึงบ้านฝนตกครับ ถึงจุดแล้วครับผม จุดแล้ว ครับก็มาดูขั้นแรกครับ ไม่มีหนูมาครับผม ปูอยู่เหมือนเดิมครับ เก็บครับผม เก็บบ่วงเก็บกับครับ หมดแดงไฟมันกินเว้ยหนูก็เลยไม่กินหรอกนี่ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปครับ ดูคันนี้ครับ โอ้มีรอยตีครับผม ออกมาข้างนอกเลยแต่ว่า ไม่ติดครับ นี่ โอ้ เก็บครับ รุ่นคันต่อไปด้วยกันเลยครับ โอ้ คันนี้พี่แต้มครับผม โอ้ โอเค นี่ครับ แบบนึงนะครับเนาะ นี่ครับตัวหนูครับผม โอ้ใส่สวยครับ สุดยอด นะเก็บครับ ขั้นต่อไปครับ โอ้โห จะกินยังไงดู หมดแดงไฟครับกิน หมดแดงไฟกินจนอุ้มปุ่มหมดครับผม เก็บครับ ขั้นต่อไปเห็นขาวๆครับผม หนูทองขาวหน่อยครับผม ไม่รู้จะอะไรมากินครับ เขาถ่ายแล้วกันเนาะ เห็นเป็นตัวอยู่ครับเก็บครับ ครับ ดูครับผม หนูทองขาวครับ หนูทองขาว นี่ครับ โอเคครับ เก็บครับ แค่นี้ก็ หมดกินนี่แล้วครับ โอ้ สงสัยต้องเปลี่ยนแนวครับต้องได้เอาบ่วงมาใส่ครับ มีแต่หมดกิน ถ้าหมดไม่กินที่คืออยู่ครับหมดไม่กินพูด ครับ จุดที่ผมใส่ไว้ นี่ครับ โดนครับผม เป็นหนูขั้วน้อยครับ เก็บก่อนครับ <coughs> คันนี้ครับ เราเอาปูผมไปกินครับ แต่ว่าไม่ดีดครับ นี่เรามันกินยังไงเนาะ <laughs> งงครับ เก็บแป๊บนึงครับ ครับดูครับ ดูรอยมันโกยกิน รอยเมื่อคืนนี่ครับรอยใหม่ๆ ตีนก็มีแต่ตีนใหญ่ๆอยู่ รอยตีนเต็มครับ รอยมันเดิน เซ็งเลยดูรอยโกยมีแต่รอยโกยนะครับนี่ คุยๆนี่ ผมใส่ไว้ตรงนี้ครับ ปัญหาคือหมดแดงไฟครับ หมดแดงไฟกินก่อนครับขึ้นก่อน รออะไรเนาะข้าวโพดนี่เดี๋ยวงานหน้าจะลองข้าวโพดครับ ลูกปูดมากินนี่ คือยังไงลูกปูดวิ่งออกไปครับ ถ้าเห็นไม่เห็นไม่ขีดนี่ ว่าลั่นครับ ปูยังอยู่ครับผม ลั่นไม่มีตัวครับเก็บครับ ครับเดี๋ยวไปรุ่นคันสุดท้ายกันครับผม น่าจะถูก เพราะว่าคันสุดท้าย คือว่าอะไรนะหมานเสมอครับผม อ๋อ โดนจริงๆครับ แต่ว่า หนูซิงครับ <laughs> ฮู้เซ็ง อาจจะไปสรุปยอดกันครับ เอา สรุปครับ ได้ 4-5 ตัวครับผม แต่ว่าเอาได้แค่2ตัวครับ เป็นหนูซิงเนาะ หนูซิงตัวหนึ่งหนูทองขาว หน่อย2ตัวครับ ไม่ได้เอาครับผม เดี๋ยวนี่เดี๋ยวก็ว่ามาคืนอีกตัวหนึ่งครับผม นี่ได้มา2ครับ เอาแต่พอ รุ่นพอกินได้เนาะ ตัวที่ว่าไม่ได้ก็ เขาไม่ได้ก็เอาไว้นกให้เหยี่ยวกินครับผม ครับสรุปผลงานครับ ก็ได้มา เก็บไว้แค่2แต้มครับผม อยู่บ้านอีกแต้มหนึ่งเป็น3ครับผม ปัญหาคือผมใส่เหยื่อปู แล้ว หมดแดงไฟอ่ะมากินก่อนครับผม มากินปูมากินก่อนครับ หนูเลยไม่เข้าครับ หนูหลายเลยตรงนี้ ไม่แน่ครับ วันหลังผมจะเอาบ่วงมาใส่ บ่วงลวดเนาะ เพื่อตัดปัญหา มดไม่กินปูครับ เอาบ่วงมาใส่ดีกว่าครับ ดูทางแล้วก็ใส่เอาเนาะ ส่วนอันนี้ต้องขอลาก่อนครับ อย่าลืมนะครับ เซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนวันนี้สวัสดีครับ กบพาลุยครับผม